Do less, get more เพราะคุณมีเวลาไม่มากพอที่จะทำทุกอย่าง โดย ชาร์ล วัสมัน ส่วนแรกจะเป็นบทนำนะคะ บางครั้งแม้คำถามจะดูซับซ้อน แต่คำตอบกลับเรียบง่าย ฉันได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งการทำหลายสิ่งพร้อมกันมานานแล้ว แถมยังพยายามทำสิ่งต่างๆให้ได้มากๆ ชนิดที่คนปกติทั่วไปคงทำไม่ไหวหรือไม่คิดจะทำ ไม่ว่าสาเหตุตั้งต้นจะมาจากความเข้าใจผิดๆที่ไม่สมเหตุสมผลว่าฉันต้องทำทุกอย่าง ความกลัว การพ่ายแพ้ที่ไม่เคยจางหายไป หรือความรู้สึกอยากจะควบคุมทุกสิ่ง ซึ่งเป็นความต้องการที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดก็ตาม โทรศัพท์มือถือเป็นเหมือนสายสะดือที่ติดตัวฉันอยู่ตลอดเวลา และอีเมลก็เข้ามาครอบงำชีวิตของฉันด้วย การมีสติอยู่กับปัจจุบันหมายถึงการไม่ลืมหยิบกุญแจก่อนจะพุ่งตัวออกจากบ้าน เรื่องราวข้างต้นฟังดูคุ้นๆหรือเปล่า คุณเคยเช็คอีเมลหรือส่งข้อความระหว่างกินมื้อเย็นกับครอบครัวหรือเพื่อนๆไหม คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่เคยมีเวลามากพอในแต่ละวัน และได้แต่วิ่งวุ่นทำสิ่งต่างๆ แต่กลับไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนไกลเลยใช่หรือไม่ คุณอยากลงมือทำสิ่งที่สำคัญต่อตัวเอง อย่างแท้จริงเป็นอันดับแรก แต่กลับไม่รู้ว่าจะทำเช่นนั้นได้อย่างไรใช่หรือเปล่า เราสามารถยกสารพัดเหตุผลมาอธิบายว่าทำไมเราถึงทำสิ่งที่กำลังทำอยู่ได้อย่างง่ายดาย แต่หากลองพิจารณาให้ดี เราก็จะมองเห็นและเข้าใจผลลัพธ์ที่แท้จริงของการยุ่งวุ่นวายอยู่ตลอดเวลา เรามีความสุขกับชีวิตจริงหรือเปล่า เราได้ทำสิ่งที่รักและใช้เวลากับคนสำคัญไหม หรือเราคิดแต่จะรีบทำสิ่งหนึ่งให้เสร็จเพื่อจะได้ไปทำสิ่งอื่นต่อไป พยายามทำทุกอย่างเพื่อตอบสนองความต้องการของทุกคน และลงเอยด้วยการรู้สึกว่าตัวเองไม่เหลือเวลาหรือพลังงานที่จะใส่ใจกับบางสิ่งหรือบางคนอย่างที่ควรจะเป็น ความสบายใจของการทำตัวให้ยุ่ง โลกของฉันเคยแตกเป็นเสี่ยงๆเมื่อคู่ชีวิตซึ่งเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและเปี่ยมเสน่ห์จากไปอย่างกระทันหัน เขาไม่ได้เป็นเพียงคู่ชีวิตแต่ยังเป็นพ่อที่ดีของลูกชายที่น่ารัก กลไกที่ฉันใช้ในการรับมือกับเรื่องนี้คือการทำทุกนาทีให้ยุ่งเข้าไว้เพื่อจะได้ไม่มีเวลาคิดมาก กลไกดังกล่าวช่วยให้ฉันก้าวผ่านช่วงชีวิตนั้นมาได้ แต่ตอนนี้ฉันตระหนักแล้วว่าที่ผ่านมาฉันปล่อยให้มันเข้ามาครอบงำชีวิตราวกับปีศาจร้าย ฉันติดอยู่ในชุดสำหรับผู้ป่วยจิตเวช ซึ่งมีเชือกรัดแขนอันแน่นหนาที่ฉันสร้างขึ้นมาเอง ทุกครั้งที่รู้สึกว่าตัวเองเริ่มฟุ้งซ่าน ฉันจะดึงเชือกที่รัดแขนอยู่ให้แน่นขึ้นด้วยการหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ อีเมลเอ่ย ภารกิจเอ่ย ผู้คนและสิ่งอื่นๆให้มากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้น แต่แล้ววันหนึ่งลูกชายก็บอกกับฉันว่า แม่ ยุ่งอยู่เสมอเลยนะครับ นั่นทำให้ฉันชะงักและหันไปมองเขา กว่าฉันจะตระหนักว่าที่ผ่านมาตัวเองมัวทำอะไรอยู่ก็ตอนที่ได้ฟังคำพูดของเด็กน้อยอย่างลูกชาย แล้วความคิดของฉันก็สว่างวาบขึ้นมาราวกับหลอดไฟ ถึงเวลาแล้วล่ะที่ฉันต้องตัดสินใจว่าอะไร คือสิ่งที่สำคัญจริงๆ และเริ่มกำจัดเสียงรบกวนเพื่อฟังเสียงในใจตัวเอง หลังจากทำเช่นนั้น ฉันก็ตระหนักได้ว่าทุกอย่างและทุกความสัมพันธ์ในชีวิต ซึ่งมีความหมายต่อฉันมาก และเป็นสิ่งที่ฉันต้องการ ล้วนประสบความสำเร็จได้เพราะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นคือการที่ฉันทุ่มเทความสนใจให้กับสิ่งนั้น ในเวลาที่เหมาะสม ทุกครั้งที่ร่วมงานกับผู้ประกอบการและคนที่กำลังก่อตั้งธุรกิจใหม่ ฉันจะบอกให้พวกเขาระบุสิ่งหนึ่งที่ตัวเองสามารถทำได้ในวันนั้น ซึ่งจะก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่ห้าสิ่งหรือสามสิ่ง แต่แค่สิ่งเดียว ดูเหมือนคนส่วนใหญ่จะเชื่อว่าต้องทำสิ่งต่างๆให้ได้หลายๆอย่าง ทั้งๆที่ความจริงแล้วพวกเขาแค่ต้องทำสิ่งสำคัญโดยกำจัดสิ่งรบกวนและจดจ่ออยู่กับสิ่งที่สามารถพลิกจากการพอเอาตัวรอดได้ให้กลายเป็นความสำเร็จ และพลิกจากการวิ่งไล่กวดคนอื่นขึ้นมาเป็นผู้นำ อย่างไรก็ตาม ก่อนที่คุณจะทำเช่นนั้นได้อย่างเชี่ยวชาญ คุณต้องให้เวลาและพื้นที่กับตัวเอง เพื่อปลดปล่อยและค้นพบตัวตนที่แท้จริง ซึ่งการอ่านหนังสือเล่มนี้ถือเป็นทางเลือกที่ดีอย่างยิ่ง เมื่อสมองปลอดโปร่ง คุณก็จะค้นพบสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆได้ง่ายขึ้นจากนั้นคุณต้องจัดลำดับความสำคัญของสิ่งเหล่านั้นด้วยความตั้งใจ รวมถึงจำแนกว่าอะไรที่ช่วยคุณเติบโตและอะไรที่ฉุดรั้งให้คุณถอยหลังหรือหยุดอยู่กับที่ คุณต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเอง คิดอย่างลึกซึ้ง จากนั้นก็ลงมือทำ เราทุกคนล้วนสร้าง ข้อจำกัด ให้ตัวเอง ซึ่งบ่อยครั้งเราก็ทำไปโดยไม่รู้ตัวตราบใดที่คุณไม่ขุดข้อจำกัดทั้งหมดขึ้นมา เผชิญหน้ากับมันและปลดปล่อยตัวเองจากข้อจำกัดเหล่านั้น คุณก็จะไม่มีทางหลุดพ้นจากการใช้ชีวิตแบบหนูถีบจักรที่ไม่สามารถก้าวหน้าได้เลย ถึงเวลาแล้วล่ะที่คุณต้องเผชิญหน้ากับความกลัวและข้ออ้างต่างๆ แล้วเตรียมตัวก้าวออกจากเขตแดนแห่งความสบายใจเพื่อควบคุมชีวิตของตัวเองรวมถึงใช้เวลาในการทำสิ่งที่ใจปรารถนาและสิ่งสำคัญ จุดหมายปลายทางของคุณคือความสุข และคุณก็สามารถสนุกกับทุกชั่วขณะของการเดินทางนี้ได้ ทำไมคุณถึงรีรอที่จะคว้าความสุขมาครอง ผลการวิจัยของราชสมาคมเศรษฐศาสตร์ Royal Economic Society ระบุว่ากราฟความสุขในชีวิตของคนส่วนใหญ่มีลักษณะคล้ายตัวยู เรามีความสุขมากในช่วงที่อายุยังน้อย จากนั้นเมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปี ความสุขของเราก็เริ่มลดระดับลงอย่างต่อเนื่อง และไม่เคยเพิ่มขึ้นอีกเลยจนกระทั่งถึงวัยเกษียณ ผลจากการวิจัยนี้แสดงให้เห็นว่าช่วงชีวิตที่เรามีความสุขที่สุดคือช่วงชีวิตที่เรียบง่ายที่สุด รวมทั้งมีความกดดันจากความคาดหวังเรื่องงานและครอบครัวอยู่ในระดับต่ำสุด นี่ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลย ส่วนช่วงเวลาที่ความสุขของเราอยู่ในระดับต่ำนั้นยาวนานถึง สี่สิบ ปี ทั้งที่นั่นเป็นช่วงอายุที่สมรรถภาพทางร่างกายและจิตใจของเราอยู่ในระดับสูงสุด แต่หลายคนกลับใช้เวลาในช่วงนั้นไปกับการยุ่งจนหัวหมุน และมีความสุขเพียงเล็กน้อย ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก ผู้คนยินดีที่จะเลื่อนเวลาในการใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุดไปจนกว่าจะถึงวัยเกษียณจริงๆหรอ แน่นอนว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่คู่มือวิธีค้นหาความสุข แม้ฉันจะอยากให้มันเป็นเช่นนั้นก็ตาม น่าเสียดายที่ในโลกนี้ไม่มีสูตรลับสำหรับการแก้ปัญหาชีวิตทุกประเภท สิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้คือการมอบแสงสว่างให้กันและกันเมื่อต้องเผชิญกับความมืดมิด เป้าหมายของฉันก็คือการทำให้คุณตระหนักว่าคุณสามารถคว้าความสุขมาครองได้ รวมทั้งแสดงให้เห็นว่าคุณจะทำเช่นนั้นได้ยังไง หนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุดและไม่สูญเปล่า ฉันเขียนมันขึ้นมาเพื่อคนที่รู้สึกว่าตัวเองต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตและอยากทำเช่นนั้นให้ได้ คนที่อยากรู้ว่าต้องทำอย่างไร ไม่ใช่แค่เหตุผลว่าทำไม หนังสือเล่มนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งต่อคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีสมาธิและมีตารางเวลาที่แน่นเอียด ฉันเคยคิดจะตั้งหนังสือเล่มนี้ตั้งชื่อหนังสือเล่มนี้ว่าวิธีใช้ชีวิตเพื่อคว้าสิ่งต่างๆให้ได้มากขึ้น ทว่าแท้จริงแล้วหนังสือเล่มนี้ไม่ได้พูดถึงการคว้าสิ่งต่างๆให้ได้มากขึ้น แต่พูดถึงการใช้สิ่งที่คุณมีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยบางครั้งคุณก็อาจต้องยอมสละบางอย่าง กล่าวคือมันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการอย่างเต็มที่ เพื่อที่คุณจะได้ชื่นชมความงามของชีวิต สิ่งจะสิ่งที่จะช่วยให้คุณทำเช่นนั้นได้คือการขุดให้ลึกลงไปในตัวเอง เพื่อค้นหาว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณเป็นอย่างไร อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ และสิ่งใดทำให้คุณมีความสุขอย่างแท้จริง จากนั้นก็เปลี่ยนแปลงในเรื่องที่จะช่วยให้คุณจดจ่อกับสิ่งเหล่านั้นได้ หนังสือเล่มนี้จะนำคุณกลับไปหาสิ่งต่างๆที่ทำให้คุณยิ้มได้และหัวใจรื่นเริง ทั้งงานอดิเรก ผู้คนและงานที่ทำให้คุณมีความสุขอย่างยั่งยืน ความฝันที่รอให้คุณลงมือทำ การเดินทางที่คุณยังไม่ได้เริ่มต้น ธุรกิจที่คุณอยากทำมาตลอด สถานที่ที่คุณอยากไป ร้านอาหารที่คุณไม่เคยลิ้มลอง ชีวิตของผู้คนที่คุณอยากเปลี่ยนแปลง บ้านริมทะเล โยคะยามรุ่งอรุณ หนังสือที่ยังไม่ได้ลงมือเขียน และชีวิตที่คุณเคยวาดฝันถึง นี่ไม่ใช่เทพนิยายหรือความเพ้อฝัน แทบทุกสิ่งที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด ล้วนเป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้อย่างแน่นอน หากคุณพร้อมที่จะหยุดทำสิ่งที่ไม่สำคัญ และเริ่มจัดลำดับสิ่งที่สำคัญจริงๆ คุณสามารถทำอะไรก็ได้ แต่คุณไม่สามารถทำทุกสิ่งได้ อย่างน้อยก็ในเวลาเดียวกัน จุดไฟในตัวให้โชติช่วงอีกครั้ง หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่หนังสือเกี่ยวกับการบริหารเวลา แต่มันจะช่วยให้คุณสามารถจัดลำดับความสำคัญของวิธีและสิ่งที่คุณควรทุ่มเทเวลาให้เพื่อสร้างชีวิตในแบบที่คุณใฝ่ฝัน ฉันจะไม่แนะนำให้คุณขายข้าวของทั้งหมดแล้วสะพายเป้ออกไปท่องโลก แต่ถ้านั่นคือความฝันของคุณ ฉันก็จะไม่ขวางเลยทว่าฉันจะบอกสิ่งที่คุณสามารถทำได้จริงเพื่อเริ่มสร้างความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ตอนนี้ ซึ่งก็คือการชื่นชมชีวิตของตัวเอง และทำให้มันดีกว่าที่เป็นอยู่ เราจะยกระดับชีวิตให้ดีขึ้น ไม่ใช่ทุบทิ้งแล้วสร้างใหม่ทั้งหมด ฉันเชื่อว่าคุณมีชีวิตที่ดีอยู่แล้ว เพียงแต่คุณอาจยุ่งมากจนลืมหันกลับมาชื่นชมมัน คุณมีที่อยู่อาศัยให้พักพิง ไม่ว่าคุณจะซื้อหรือเช่าก็ตามคุณได้ไปเที่ยวในวันหยุด คุณอาจมีลูก หรือคุณอาจมีคู่ชีวิต คุณมีเพื่อนและเพื่อนร่วมงาน คุณมีอาชีพหรือธุรกิจของตัวเอง และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คุณมีความฝัน หนังสือเล่มนี้จะบอกวิธีปลุกความฝันเหล่านั้นขึ้นมาอีกครั้ง และทำให้มันเป็นจริงได้มากขึ้น ด้วยการใช้เวลาให้น้อยลงกับสิ่งที่เราถูกปลูกฝังมาตลอดว่าเป็นสิ่งที่ควรทำ และใช้เวลาให้มากขึ้นกับสิ่งที่รัก มันจะช่วยให้คุณจุดไฟในตัวให้โชติช่วงขึ้นมาอีกครั้ง สร้างความกล้า รวมทั้งเข้าใจว่าคุณไม่สามารถทำให้ทุกคนพึงพอใจได้ตลอดเวลา และนั่นเป็นสิ่งที่โอเค ยอมรับได้ สิ่งที่เราถูกปลูกฝังว่าควรทำก็คือให้คำแนะนำและแสดงออกถึงความรับผิดชอบ หรือการทำสิ่งที่ถูกต้อง นี่คือสิ่งที่คนอื่นคาดหวังจากคุณ แน่นอนว่าคุณจะต้องพบเจอกับช่วงเวลาอันยากลำบากในการเผชิญหน้ากับความรู้สึกผิดที่คุณฉุดรั้งตัวเองมาตลอด แต่ทว่าเราทุกคนล้วนทำเช่นนั้นนะ แต่คุณก็จะได้พบกับช่วงเวลาแห่งการค้นพบนับไม่ถ้วน ซึ่งก็คือช่วงเวลาที่คุณตระหนักว่าการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆไม่กี่อย่างสามารถก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้ และการสร้างชีวิตที่ดีที่สุดเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ ไม่ใช่แค่คนไม่กี่คน สถานที่ที่คุณอยากไป สิ่งต่างๆที่ทำให้หัวใจคุณรื่นเริง ผู้คนที่ทำให้คุณยิ้มได้ ชีวิตของผู้คนที่คุณอยากเปลี่ยนแปลง ธุรกิจที่คุณอยากทำมาตลอด บ้านริมทะเล โยคะยามรุ่งอรุณ หนังสือที่ยังไม่ได้ลงมือเขียน ชีวิตที่คุณเคยวาดฝันถึง คุณอาจคิดว่าคำแนะนำบางอย่างของฉันฟังดูเรียบง่ายเกินไปจนไม่น่าเชื่อ แต่จริงๆแล้ว ที่ผ่านมาเราทำให้ชีวิตของตัวเองยุ่งเหยิงเกินไปต่างหาก และการทำสิ่งต่างๆให้เรียบง่ายเข้าไว้จะช่วยให้เราทำสิ่งที่ต้องการได้สำเร็จ อย่าดูถูกแนวคิดใดก็ตามด้วยเหตุผลที่ว่ามันดูเรียบง่ายเกินไป เพราะแท้จริงแล้วนั่นคือสาเหตุที่ทำให้มันได้ผลต่างหาก ทนายและนักบัญชีที่เก่งที่สุด คือคนที่พูดคุยกับลูกค้าด้วยภาษาง่ายๆแบบที่เราใช้กันในชีวิตประจำวัน โดยไม่ได้รู้สึกว่าต้องใช้คำศัพท์เฉพาะทางยากๆเพื่อทำให้ผู้คนประทับใจ หนังสือเล่มนี้ก็เช่นกัน ในเมื่อฉันสามารถช่วยให้คุณคว้าผลลัพธ์ที่ต้องการได้ด้วยหนังสือที่มีความหนาน้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ หน้า ฉันก็ไม่จำเป็นต้องพล่ามให้ยืดยาวถึง ห้าร้อย หน้า และในเมื่อคุณสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายได้ด้วยเครื่องมือที่เรียบง่าย ฉันจะนำเสนอเครื่องมือที่ซับซ้อนให้คุณไปทำไมล่ะ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้ บางครั้งชีวิตก็ยุ่งยากมากเสียจนคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถควบคุมมันได้อีกต่อไป คุณโหยหาชีวิตที่เรียบง่าย แต่ดูเหมือนว่าคุณจะเป็นได้แค่ผู้สังเกตการณ์ที่เฝ้าดูชีวิตตัวเอง ดำเนินไปโดยไม่สามารถยื่นมือเข้าไปจัดการอะไรได้เลย แถมยังไม่สามารถคิดหาวิธีทำให้ชีวิตยุ่งยากน้อยลงด้วย ไม่ว่าคุณจะทำงานกับเจ้านายที่คอยจู้จี้จุกจิกหรือบริหารธุรกิจของตัวเองก็ตาม คุณอยากใช้ทักษะและความปรารถนาอันแรงกล้าของตัวเองให้เกิดประโยชน์สูงสุด รวมถึงอยากหยุดถอยหลังเข้าคลอง ทั้งที่วิ่งวุ่นจนหัวหมุนแล้วหันไปจดจ่อกับการทำสิ่งสำคัญให้สำเร็จซะก่อน แต่คุณก็มีสิ่งที่ต้องทำล้นมือจนไม่มีเวลาเลย อย่างไรก็ตามแม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กๆน้อยๆ แต่ทันทีที่คุณเริ่มเปลี่ยนแปลงก็เท่ากับคุณกำลังฟื้นฟูพลังในการจัดลำดับว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริง คุณอาจเริ่มจากการวางหนังสือเล่มนี้แล้วกำจัดภารกิจประจำสัปดาห์บางอย่าง เช่น จ้างคนมาทำความสะอาดบ้านและตัดหญ้า หรือวางมือจากงานที่ทำให้คุณต้องอดตาหลับขับตานอน แต่กลับได้ผลลัพธ์เพียงเล็กน้อย อย่าลืมว่าวิธีที่ดีที่สุดในการปีนเขาก็คือค่อยๆก้าวไปทีละก้าว เมื่อเริ่มเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆในชีวิต รวมทั้งเปลี่ยนความตั้งใจและแนวคิดให้เป็นการกระทำ คุณจะสามารถกำจัดข้อจำกัดที่ฉุดรั้งตัวเองอยู่ได้ทีละน้อย ไม่ว่ามันจะเป็นข้อจำกัดที่เกิดจากตัวคุณเองหรือคนอื่นก็ตาม แล้วคุณจะเริ่มตระหนักว่าบุคคลเพียงผู้เดียวที่มีหน้าที่ควบคุมชีวิตของคุณก็คือคุณ คุณจะเป็นนักกายกรรมที่หมุนจานหลายใบพร้อมกัน วางจานสักใบลง หรือเลิกหมุนจานทั้งหมดไปเลยก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะ ไม่ว่าคุณจะอยากมีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้น เขียนหนังสือสักเล่ม หรือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ด้วยการก่อตั้งธุรกิจของตัวเอง คุณสามารถทำสิ่งนั้นได้ คุณสามารถทำอะไรก็ตามให้สำเร็จได้ หากคุณเลิกพยายามทำทุกอย่างพร้อมๆกัน เมื่อน้อยกว่าหมายถึงดีกว่า การทำให้สิ่งต่างๆง่ายขึ้นสักเล็กน้อยและจดจ่ออยู่กับสิ่งสำคัญเท่านั้น ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณมีคุณค่าน้อยลง แต่มันทำให้ดีขึ้นต่างหาก ฉันเคยคิดว่าการอยู่กับปัจจุบันคือข้ออ้างของคนเกียจคร้าน แต่ต่อมาฉันก็พบว่าสิ่งนี้ทำให้เราดูเหมือนมีประสิทธิภาพ เพราะมันหมายถึงการแบ่งเวลาแบบเด็ดขาดเพื่อทำงานหรือกิจกรรมแต่ละอย่าง โดยไม่สนใจว่ามันเป็นสิ่งสำคัญหรือไม่ ด้วยเหตุนี้มันจึงไม่ได้ทำให้เรามีประสิทธิภาพอย่างแท้จริง ในทำนองเดียวกัน การฝืนทำงานทั้งที่เจ็บปวดทางกายหรือใจก็ต่างจากการมีสมาธิและจดจ่อกับสิ่งที่กำลังทำได้อย่างเต็มที่ การนำทัศนคติยิ่งน้อยก็ยิ่งมากมาใช้กับชีวิต การทำงานและทุกเรื่องในชีวิตหมายถึงการตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ในมือ รวมทั้งรวบรวมความกล้าในการกำจัดสิ่งต่างๆ หรือผู้คนที่ไม่ได้ส่งผลดีต่อชีวิตเพื่อให้เราเติบโตต่อไปได้ ทันทีที่ให้ความสำคัญกับเวลาของตัวเองอย่างแท้จริง คุณจะเริ่มมองเห็นว่าอะไรคือโอกาสอันน่าตื่นเต้น แทนที่จะปล่อยให้ตัวเองถูกฉุดรั้งด้วยสิ่งต่างๆที่คนอื่นบอกให้ทำ ทั้งที่หัวใจและสัญชาตญาณของคุณกรีดร้องว่าขอบคุณนะ แต่ไม่เอาดีกว่า คุณจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งที่ตัวเองหลงใหลและทำได้ดี แทนที่จะกลายเป็นคนที่รู้อย่างเป็ด เมื่อคุณเลิกพยายามทำหลายสิ่งในเวลาเดียวกัน คุณจะทำผลงานได้มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะ วิธีใช้หนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้เป็นของคุณ นั่นหมายความว่าคุณต้องสร้างชีวิตที่ดีที่สุดให้ตัวเอง ไม่ใช่คนอื่น ถ้าอยากสร้างความเปลี่ยนแปลงและประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยการทำน้อยลง คุณต้องเริ่มจากการคิดทบทวนอย่างถี่ถ้วน โดยพิจารณาว่าชีวิตของตัวเองขาดอะไรไป หรือคุณให้ความสำคัญกับสิ่งใดน้อยเกินไป อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิต และอะไรคืออุปสรรค ที่ขวางกั้นคุณจากสิ่งที่สำคัญต่อตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นความสำเร็จ ความสัมพันธ์ สุขภาพ หรืออิสรภาพทางการเงินก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยจนไม่น่าเชื่อคือ ความกลัวทำให้เราติดอยู่กับรูปแบบการใช้ชีวิตเดิมๆ เช่น ความคิดที่ว่าถ้าตอนนี้เรากำลังทำสิ่งต่างๆ จนมือเป็นระวิง ก็หมายความว่าเรากำลังไปได้สวยอย่างแน่นอน ไม่มีใครจะมาชี้นิ้วตำหนิได้ว่าเราไม่ทุ่มเททำงานหนักวัฒนธรรมของสังคมทำให้การรู้สึกเครียด การเหนื่อยจนสายตัวแทบขาด และการฝืนทำสิ่งต่างๆต่อไปทั้งที่เราหมดพลังแล้วกลายเป็นเรื่องปกติ แม้เราจะรู้สึกอยู่ลึกๆว่ายังมีวิธีอื่นที่น่าสนุกและมีประสิทธิภาพมากกว่า ทั้งยังรู้ว่าเราจะสามารถหลุดจากกับดักนี้ได้ถ้าเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง และทำในสิ่งที่เราหลงไหลอย่างแท้จริง ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือการเปิดรับโอกาสในการเปลี่ยนแปลงเสมอ เพราะบ่อยครั้งสิ่งที่เรากลัวนั้นแท้จริงแล้วมันคือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดต่างหากล่ะ เมื่อคุณเข้าใจแล้วว่าโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจซ่อนอยู่ในความกลัวของตัวเอง คุณก็จะเริ่มมองความกลัวด้วยมุมมองที่ต่างออกไป โดยมองว่ามันเป็นสิ่งที่เราควรเผชิญหน้าอย่างตรงไปตรงมา และพยายามกำจัดให้ได้ แทนที่จะวิ่งหนีหรือเพิกเฉย ขั้นตอนต่อไปคือการทำความเข้าใจว่าสิ่งใดที่สำคัญต่อคุณและความสุขของคุณ นี่อาจไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่หลายคนคิด เพราะพวกเราส่วนใหญ่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่อายุยังน้อยให้รู้ว่าเราควรหรือไม่ควรต้องการสิ่งใด ลองคิดดูสิ ถ้าคุณเป็นพ่อแม่คุณก็น่าจะเข้าใจถึงความรู้สึกผิดที่พุ่งเข้ามาเล่นงานทันทีที่คุณแวบหนีลูกออกมาเพื่อพักหายใจชั่วครู่ ไม่ต้องพูดถึงการขอเวลาสักวันเพื่ออยู่กับตัวเองเลย ยังไงก็ตามประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่า พ่อแม่คู่ชีวิตเพื่อนหรือลูกๆต้องการให้ชีวิตของคุณเป็นยังไง หรือคิดว่าอะไรคือสิ่งที่คุณควรอยากได้ แต่อยู่ที่ว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ และต้องการเปลี่ยนแปลงหรือเลิกทำสิ่งใดเพื่อคว้ามันมาให้ได้ อย่าลืมว่าเมื่อเกิดเหตุเครื่องบินตกคุณต้องสวมหน้ากากออกซิเจนให้ตัวเองก่อนนะ จึงจะสามารถทำหน้าที่พ่อแม่ คู่ชีวิตหรือเพื่อนที่ดีที่สุดได้เมื่อคุณระบุได้อย่างชัดเจนแล้วว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ ฉันจะบอกวิธีคัดกรอง กำจัดส่วนเกิน จัดลำดับความสำคัญ และจดจ่อ สิ่งเหล่านี้แหละคือเครื่องมือเพิ่มประสิทธิภาพที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้นในเวลาที่น้อยลง โดยเครื่องมือเหล่านี้จะใช้ได้ผลดีอย่างยิ่งก็ต่อเมื่อคุณรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญต่อตัวเองจริงๆ กระบวนการนี้เป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ โดยเริ่มจากการตระหนักว่าตอนนี้เราอยู่ในจุดไหน ระบุจุดที่เราต้องการไปให้ถึง แล้วเสาะหาเส้นทางที่ดีที่สุด และรวดเร็วที่สุด รวมทั้งพิจารณาว่าคุณจะขอความช่วยเหลือจากใครได้บ้าง งานใดบ้างที่คุณสามารถจ้างคนนอกทำแทนหรือมอบหมายให้คนอื่นได้ ก็คือการ delegate สิ่งใดบ้างที่คุณต้องทำให้เสร็จทันเส้นตายที่กำหนดไว้ คุณต้องมีทักษะความรู้หรือประสบการณ์ใดบ้างเพื่อให้สิ่งที่กำลังทำอยู่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี อะไรบ้างที่คุณเลิกทำได้ และอะไรบ้างที่คุณสามารถทำให้น้อยลงเพื่อจะได้มีเวลามากขึ้นสำหรับการทำสิ่งสำคัญ โลกใบนี้เต็มไปด้วยโอกาส ทว่าบางครั้งโอกาสที่ดีที่สุดก็คือการเรียนรู้ที่จะคัดกรองสิ่งต่างๆ จนเหลือแต่สิ่งที่สำคัญ และมีความหมายที่สุด การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณจดจ่ออยู่กับสิ่งสำคัญ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ทำสิ่งเหล่านั้นสำเร็จ และใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบตามที่ และใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบตามที่ตัวเองต้องการได้ ไม่ใช่แค่ใช้ชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพ ทำสิ่งที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะสม แทนที่จะพยายามทำทุกอย่างจนหัวหมุนตลอดเวลา คุณกำลังติดอยู่ในวงจรแห่งความวุ่นวาย และไม่สามารถทำสิ่งที่ตัวเองต้องการอย่างแท้จริงได้ใช่หรือไม่ จงหยุดพิจารณาอย่างถี่ถ้วน และระบุเหตุผลตามความเป็นจริงว่าทำไมคุณถึงยุ่งอยู่ตลอดเวลา จงกลัวให้น้อยลงและซื่อสัตย์กับตัวเองมากขึ้น คัดกรองระบุว่าสิ่งใดและใครที่มีความสำคัญ กำจัดส่วนเกิน วางมือจากสิ่งที่ไม่สำคัญ จัดลำดับความสำคัญ จัดลำดับสิ่งต่างๆ โดยให้สิ่งที่สำคัญต่อชีวิตของคุณอยู่ในลำดับแรกๆ และจดจ่อทำในสิ่งที่รักและทำให้มันออกมาดีสุดๆ จบบทนำ